สบายดีสบายดีบรรยากาศฝนตกลินนครไกรสอน มื้อนี้บ่โก้คนเก่า เนาะจะไปเลาะตลาดหาอยู่หากินก่อน มีหยังเนาะเป็นตากินมื้อนี้เนาะเอาเลาะก่อน โอ้โอ้ได้แล้วเมนูเพิ่นต้องการ อ๋อเพิ่นเพาะเอียนเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด ผัดเผ็ดบ่หรือว่าสิอบหรือสิต้มเอาเนาะ ได้เอียนมาแล้วเพิ่นก็ จับมอเตอร์ไซค์คู่กายเพิ่นเนาะ ครับไปทางพุ่นแหละวงเวียนกระบองพุ่นแหละบ้าน บ้านเพิ่น มาแล้วเนาะนี่ทางโอ้ฝนตกลำบากหลายพี่น้อง ยามันนี่มา มาฮอดแล้วเนาะฮอดบ้านฮอดซองเพิ่นแล้วนี่เขาก็เอาเอียนเนาะออกมาล้างเนาะเราต้องใช้สูตรดั้งเดิมของเราเนาะอันคือก็คือใส่ขี้เถ้าฮูดเพื่อดับคาวมันเนาะสูตรบูฮานของพ่อแม่เฮาพาเฮ็ด นี่โอ้ตั้งใจขนาดมื้อนี้เบาโก้เพิ่น อ๋อเพิ่นก็ล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วบ่มีเมือกจักดี้เลย หลังจากนั้นเราก็มาเกียมเนาะเครื่องเคียงเนาะนี่ข่าหัวสิงไคเนาะก็มาซอยเนาะ ซอยซอยหัวสิงไคนี่ ซอยนี่ซอยข่านี่ สำคัญเลยเราต้องมีข่าเด้พี่น้องเอ้ยอิหยังก็อย่า ต้องมีข่า ใบขี้หูดเนาะเพิ่นเด็ดนี่ซอยมะเพ็ดนี่ ไว้เกียมใส่หม้อนี่ เอาจักโบกก่อนนะเพิ่นว่า มันจึงได้ทีป่ะ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวโบกเดียวบ่พอ อืมมันส่งลงเสลงเอาจักโบกอีกอืมป๊อพี่น้อง บ่โก้เพิ่นจัดเต็ม หลังจากนั้นเอาเอียนมาใส่หม้อ เอาเครื่องที่ว่าเฮาเกียมนำมาใส่เนาะ เอาโบกอีกจักโบกอีกก่อนโอ้ยเป็นได้ว่าเรานี่เรามาแต่ไสเด้ธรรมดาแท้ เพิ่นก็นี่ปรุงเนาะเกลือแป้งนัว แหมมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยมักแซ่บใส่น้ำตาลหน่อยนึงเพื่อความหวาน น้ำปลาใส่จักจ้องหนึ่งซะ มาแล้วถึงเติมเอาเอง อืมเนาะยังบ่แล้วอยู่กับเหล่านี่เป็นอะไรวะเบิ่ง เต็มโบกเลยพี่น้อง จัดเต็มเลยมื้อนี้ มา ขาดบ่ได้เนาะใส่ไม้อบจักเล็กน้อยเพราะว่า เพื่อกินหอมเพื่อกินหอมหวน เนาะจีกยากแน่นอยหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่ผงสุภาพสตรี ขายบริการเนาะน้อยหนึ่งเนาะ ไม่ยังถามว่าสุภาพสตรีขายบริการกะหรี่เนาะพี่น้องใส่กะหรี่ หลังจากนั้นก็เอามาข้างใส่หม้อ อ่าข้างใส่เตาเนาะพี่น้องโอ้ยโคโซกระพากไปทั่วทีบเลยบ่ได้กินน้ำเบาโก้ก็ยังพากไปโลเลเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ายังเอาใบตองมาเอามิสภาพยังไผมาบัดนี้โอ้ยว่าจะกินผู้เดียวครับ โอ้มีน้องชายมาบ่นั่นเพิ่นว่าเพิ่นถือเลขเอาเงินค่าเลขมาให้ น้องชายเพิ่นเอาเงินค่าเลขมาให้โอ้ยค่าสิช่วยเพิ่นเลยมีคนมาญาติกินแล้วบัดนี้เอาเอานั่งท่านั่งท่าเพิ่นว่า เอาอบก่อนอบเอียนโชคดีเด้อมึงเด้อมึงมามื้อนี้เด้อเอาจักโบกก่อนนะ บ่อยากเย็นให้อีกได้เพิ่นเย็นกินผู้เดียวอีก เอา บ่โก้เพิ่น บ่ไหวบ่ไหวขอพักก่อนหน่อยหนึ่งมึงนั่งท่าเด้อน้องเอ้ย เพิ่นก็นอนงีบบาดหนึ่ง นอนงีบบาดหนึ่งโอ้ เอียนมันเริ่มสุกได้บัดนี้พี่น้องเอียนเริ่มสุกแล้ว โอ้ไปไปรับต่อแล้วบ่จ๊ะพี่น้อง นี่นี่โอ้สุกแล้วเนาะโอ้ยเจ้าของยังนอนอยู่ มันก็ละปากน้องชายไปแล้วมานี่ใส่เต็มเหนียวเลย โอ้ใส่เต็มเหนียวกินก่อนเด้อสิกินคำหนึ่งแม่น้องชายเป็นว่า จัดไปจัดมาคือว่าแซ่บแต่ว่า กินเอากินเอา บ่สนอีกบ่สนไปเลย กินเอามุมมามุมมาเอา
Oh my
สดเหล้าพอดีจอกหนึ่งโอ้ย
god.
ยังบ่ลุกอยู่เจ้าของ อ้าวกินเอากินเอาเจ้าของยังนอนเซยอยู่ น้องชายเพิ่นโอ้ จัดเต็มโอ้อิ่มแล้วเมื่อดีกว่าเพิ่นยังนอนอยู่ป้าเพิ่นนะ ตื่นขึ้นมาบัดนี้ทรงลงสิงเลง เห็นสภาพเนี่ยนี่เอาแล้ววะ จัดเดียวเบิดเลยพวกนี้นะ โอ้หมอนี่ ขาดช่วยแล้วกู โอ้ยมันกินจนเบิด เอ้ายังเหลือสิหน่อยมันยังจงเราไว้ให้กินอยู่จักโบกแน่ โอ้ยเห็นยังเห็นยังบ่มีเบิ่งวะ
สุดท้ายเพิ่นก็ได้นอนลงต่อ บ่ได้กินจ้อยเอียน อบเอียน ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้กินจ้อย
ไอ้สัส